ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้จะมานำเสนอ เป็นชุดพระสมเด็จไกเซอร์นะครับ เป็นชุดพระสมเด็จไกเซอร์ Luangphorpae วัดพิกุลทอง จังหวัดสิงห์บุรี จัดสร้างขึ้นมาในปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ ในชุดจะประกอบด้วยพระสมเด็จพิมพ์ไกเซอร์ เนื้อทองคำ เนื้อเงิน และเนื้อนวะโลหะ จะมีสามเนื้อในชุดนะครับ นี่รายละเอียดของกล่องครับ ลองดูนะครับ นะครับ จำนวนในการจัดสร้างนะครับ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ชุด จัดสร้างแค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ชุดนะครับ ในปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ เดี๋ยวเราจะมาพิจารณาเหรียญทีละเหรียญนะครับ อ่า งั้นเดี๋ยวเริ่มจากเนื้อนวะก่อนแล้วกันนะครับ ครับ นี่เป็นเหรียญเนื้อนวะโลหะนะครับ พระสมเด็จพิมพ์ไกเซอร์ หลังรูปเหมือนหลวงพ่อแพร หันข้าง เนื้อนวะโลหะ เป็นชุดที่จัดสร้างแค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ชุดนะครับ แต่พระชุดนี้จะไม่มี ไม่มี ไม่มีหมายเลขกำกับนะครับ แต่จะระบุไว้ที่กล่องที่บรรจุพระชุดนี้นะครับ อันนี้จะเป็นเนื้อเงินนะครับ นี่เนื้อเงินนะครับ โอเค องค์ต่อไปองค์สุดท้ายในชุดนี้คือเนื้อทองคำ อืม นี่เป็นเนื้อทองคำนะครับ สำหรับเนื้อทองคำในชุดนะครับ จะมีการต่อโค้ดไว้นะครับ ข้างบนนะครับ แพรเก้าสิบเก้า แต่ถ้าเป็นเนื้อเงินกับเนื้อนวะจะไม่มี ไม่มีโค้ดตัวนี้ต่อนะครับ เพราะโค้ด โค้ดจะค่อนข้างตื้นนะครับ อาจจะเป็นเพราะเนื้อเงินและเนื้อนวะแข็งกว่าเนื้อทองคำมาต่อคงจะค่อนข้างยาก ก็เลยต่อเฉพาะเนื้อทองคำไว้ครับ แพรเก้าสิบเก้า นะครับ โค้ดนะครับ ส่วนด้านนี้จะเป็นรอยจานลายมือหลวงพ่อนะครับ มีรอยจานลายมือหลวงพ่ออยู่ จะสร้าง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ชุด ปัจจุบันก็จะหาพบเจอค่อนข้างยากแล้วนะครับสำหรับพระที่แบบว่าเก็บรวมอยู่แบบเป็นชุดอย่างนี้นะครับสำหรับพระสมเด็จไกเซอร์ ชุดสามองค์กล่องเดิม นะ สวยงามมากนะครับ โอเค ลองศึกษากันดูนะครับสำหรับพระชุดนี้ครับพระสมเด็จไกเซอร์ หลวงพ่อแพวัดพิกุลทองชุดพิเศษ สร้าง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ชุดประกอบด้วยเนื้อทองคำเนื้อเงินและเนื้อนวะ จัดสร้างขึ้นมาในปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ งั้นผมขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ